เอาน้ำมันก่อนนะคะ
อ้าว ระหว่างที่เขาไปเอาน้ำมันนะครับ <coughs> ไอ้โจ้ก็ขออนุญาตทักทายเพื่อนๆ ตวยนะครับ สวัสดีครับ ครับ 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 นะฮะ <coughs> ขออนุญาตนะครับ เสียงวันนี้จะบ่ค่อยดีนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จะขอเชิญปี้แอนมาเป๋นครัวคนเยียะกิ๋นแตนนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวขอปรับนั่นปรับนี่กั๋นสักเล็กน้อยก่อนนะครับ แต่ว่ามากั๋นแล้วก็จะไปลืมนะครับ กดไลก์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์หื้อกั๋นตวยนะครับ
ใช่ค่ะ กดไลก์ กดเลิฟนะคะ เลิฟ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 
จ้า นะครับผม วันนี้เรามีเมนูตี้อุดมปัญญาแล้วครับปี้แอน
จ้ะ
นะครับ
มีแต่สมุนไพรนะช่วงเนี้ย
จ้า นะครับผม
กิ๋นผักกิ๋นหญ้าไปอะค่ะ ช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ
เพราะเฮาบ่ค่อยได้กิ๋นพวกนี้มาเมินนะครับพี่แอน หลังจากตี้น้ำท่วมนะครับ
ค่ะ
ผักก็แปงขึ้นไปติ๊กๆ นะครับ เพื่อนๆ
แม่นแล้วค่ะ
นะครับ
แล้วก็ แต่ก็ต้องก๋านผักเนาะ ร่างกายเราก็ต้องก๋านผักนะคะ
ครับผม
วันละน้อยนิดก็ยังดีนะคะ มื้อละน้อยนิดก็ยังดี วันนี้เราจะมาทำถั่วพูนะคะ ถั่วพูสามสี่ฝักของเฮานี่นะคะ แล้วก็มะเขือมื่น มะเขือมื่นเปิ้นฮ้องว่าหยัง กระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบน้อยนะคะ วันนี้เอากระเจี๊ยบน้อยมาผัดผสมกั๋นนะคะ
สวัสดีน้องปิงปองนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณดีโตโดนะครับ
ดีโตโด ฮัลโหล
นะครับผม แล้วก็สวัสดีแม่น้องตวยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม นี่นะครับ วันนี้เราจะมาทำของกิ๋นนะครับ
ค่ะ
เป๋นแนวประยุกต์
ประยุกต์ค่ะ
ครับ ประยุกต์ในตี้นี้
ประยุกต์ขนาดเลยอะ
ครับ
ค่ะ ก็จะมีถั่วพูเนาะ ตี้ว่าอันบอกไปตะกี้นะคะ แล้วก็อันมะเขือมื่นก็คือกระเจี๊ยบเขียว กระเจี๊ยบน้อยนี่นะคะ กำเมืองเปิ้นฮ้องมะเขือมื่นนะคะ นี่ตี้เป๋นแบบนี้นะคะ อันนี้ไปปิ้งกิ๋นกับหม่าล่าเนี่ยอร่อยนักแลเลยนะคะ
นะครับ
ผัดใส่กาก เปิ้นฮ้องกากก็
กากหมูนะครับ
แคบหมู แคบไก่ แคบอะหยังนะปี้โจ๊ก
เป๋นกากหมูนะครับ
เป๋นกากหมูนะคะ แล้วเฮาผัดเป๋นผัดพริกแกงนะคะ ใส่อันเครื่องแกงเข้าไป ก็บ่ฮู้ว่าจะบัญญัติว่าเป๋นอันเมนูอะหยังเนาะค่ะเนาะ
วันนี้น้องปิงปองฝากประชาสัมพันธ์นะครับ
จ้ะ
เนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยมีขบวนกระทงนะครับ ขบวนกระทงนะครับผม ไม่ใช่ขบวนกระทงนะครับ เปิ้นมีเหมือนกับว่าเสล็จมา
เสล็จ
ตี้งานประเพณียี่เป็งของจังหวัดเจียงใหม่นะครับผม น้องโอปอนะครับ ตี้เป๋นมิสยูนิเวิร์สเนี่ย
จ้ะ
เปิ้นจะมานะครับผม มานะครับ มานะครับ โอ้ นะครับ ก็
เปิ้นมานั่งกระทงหรือเปล่า
นะครับ
นั่งกระทงเหมือนปีแล้ว
เดี๋ยว ไอ้โจ๊กเข้าใจ๋ผิดพี่แอน
จ้ะ
วันนี้น้องโอปอมิสยูนิเวิร์สประกอบรอบ
ประกวด
ประกวดรอบล่าสุดเพลินๆ เนี่ยครับผม เปิ้นอวยพรวันเกิดกั๋นนะครับ อ๋อ น่าจะเป๋นวันเกิดน้องโอปอนะครับ
อ๋อ
สวัสดีครับ ยายบุญนะครับ วันนี้ยายบุญมากับบ้านแป้นหมุนนะครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับ บ่ตันอย่างก็บอกแล้วนะครับว่าเกม
วันนี้บ่หื้อไอ้โจ๊กทำ ครับ เดี๋ยวจะเกมนะคะ
ก็เลยฮู้แก้วนะครับ ยายบุญก็เลยวันนี้จะมาทำนะครับ วันนี้จะมาชมฝีมือของปี้แอนนะครับ ตี้จะมาทำกับข้าวนะครับ ก็ฝากสองช่องนะครับ ช่อง AJ แอนกับโจ๊กแล้วก็ช่องเชฟแมวโพงตัวนะครับมานะครับ
เออ
บัจใจวันเกิดครับนะครับนะครับสวัสดีครับพี่ทิพย์ครับ
พี่สวัสดีค่ะ
พี่ทิพย์มากับน้องมากคุงว่าเดี๋ยวพี่แอนเนี่ยกับข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมแทนที่เราจะไปเททิ้งเทขว้างอย่างที่ยายบุญว่านะครับ
อ่า อ่า
ขอเอาไปเทขึ้นมาคุงกินเนี่ย
ต้องถามว่ามาร์คคุงกินหรือเปล่าพี่โจ๊กต้องถามพี่ทิพย์ก่อนว่ามาร์คคุงกินฝีมือเฮาหรือเปล่า
ครับ
มาร์คคุงบอกฉันก็เลือกนะฉันไม่ได้กินทั้งหมดนะเออ
ครับ นะครับเมนูในวันนี้ไม่ได้อู้เลยว่าจะอย่างนะครับผมเมนูในวันนี้ขอตั้งชื่อคือว่านะครับผัดพริกแกงถั่วพูนะครับผมใส่กระเจี๊ยบเขียวตัวนะครับผม
ค่ะ ดอง
โอ้ยนะครับจื่อก่อนมาให้น่ากินได้นะครับขออนุญาตอู้เป็นภาษาอังกฤษอีลูกอีลูกนะครับผมฮ้องว่า
จ้ะโอ้โห
stir fry wing นะฮะ wing bean นะฮะ wing นี่คือปีกก็คือถั่วพูที่มีปีกนะครับผม
วิงวีน อ่ะ อ่า
and okra curry paste นะฮะ
โอครานะคะโอคราก็คือมันกระเจี๊ยบเขียวนะคะ
นะครับ ครับผม ส่วนโอป้าวินฟี่ที่เป็นพิธีกรครับพี่แอน
มันจะถ้าโอป้ารู้พี่โจ
เอา โอป้านี่ก็คือชายหนุ่มชาวเกาหลีนะครับ
ไปอย่างเก่งๆเออ เออ เออ
วันนี้ไปเที่ยวลอยกระทงไหมครับนะครับเชฟทั้งสองนะไอ้บุญช่วยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับวันนี้ไปแฮมนะครับผมแต่ว่าก็ไปวันนี้ก็ไปนะครับ
อ่า
เดี๋ยวน้องปิงปองบอกว่าเดี๋ยวการประกวดนะครับไอ้โจ๊กเลิกก่อน
ตาก็ไม่ค่อยดีนะคะโจ๊ก
นะครับผมนะครับเดี๋ยวต้องขออ่านก่อนนะครับวันนี้ประกวดนะครับ Miss Universe ก่อนเลยให้ไอ้โจ๊กกับไอ้แอนนะครับผมขอให้น้องโอปอประเทศไทยเอาได้มงปิกมา
อ๋อ
อ๋อนะครับมงมงมงตุ่มมงตุ่มมงมงมง
เออ มงตุ่มมงตุ่มมงตุ่ม คนละอย่างพี่โจ๊ก
วันนี้ มงมงกุฎมงกุฎนะครับวันนี้ใครชมก็จะเพื่อกำลังใจน้องโอปอเลยนะครับผม
มงกุฎเออ เออ
น้องโอปอนี่ก็สุมานะครับก็ต้องมีลูกแล้วสองคนนะครับ
มาใจ
เอ้า
พี่โจ๊กคนละโอปอ
อันนี้อย่าง
อันนั้นโอปอหมอโอ๊กนะมาใจอลินาลัน
โอ้ไอ้ เบิดใจเนาะโอ้คนละคนกันนะครับไอ้พวกนี้นะครับเขาก็เห็น
มาใจ เออ อันนี้โอปอผู้ประกวดนางงามพี่โจ๊ก
ว่าเปิ้ลเป็นคนเก่งเหมือนกันนะครับผมนะฮะแต่คนโอปอเป็นผิวสีน้ำผึ้งนะพี่แอน
เออเออ สีน้ำผึ้งค่ะเออเออ
จ้ะนะครับผม เราทำกับข้าวกันเลยดีกว่าครับ
จ้ะ
เดี๋ยวยายบุญบอกว่าโอ้ยของบัลลัมนี่นะฮะนะครับยายที่บอกว่าทักทายยายบุญทักทายอัน
เออ
ไอ้บุญช่วยนะครับทักทายน้องปิงปองนะครับเดี๋ยวเรามากินด้วยกันนะครับกินด้วยกันว่าเรามาทำด้วยกันส่วนกินนี่เดี๋ยวเขาต้องเป็นหน้าที่ของน้องมาร์คคุง
ค่ะ เออ ส่วนกินนั่นที่ของมาคุง
ครับ
มาคุงว่า
พี่แอนพร้อมยังเนี่ยใจเย็นๆนะเนี่ยพี่แอนพร้อมยัง
ใจบดีนะคะประเดี๋ยวเนี่ยเหมือนกับเขาหัดขับรถมันหัดขับรถด้วยนะสั่นไปหมดเลยนะคะ
ครับนี่นะผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับตะวาที่เราไปแอวงานลอยกระทงในวัดนะครับผมเราก็ไม่ได้ไปแบบใดมันก็มีของติดไม้ติดมือเข้ามานะครับเป็นไฟแช็กสีเหลืองไฟแช็กของตุ๊เจ้า
อ่า อืม ซื้อมาเออใช่ตัวถามว่าซื้อมาสอยดาวมาหรือว่าไปปาเป้ามา
บอก มันอยู่ในเตาไฟในครัวไฟของตุ๊เจ้าก็เลยขอติดมือมา
ว่าไปจุดตะเกียงพี่โจ๊กเวลาว่าจุดตะเกียงเฮือน ญาติโยมเปิ้นมาบูชาอะหยัง
เขาก็แยกกั๋นได้ละ
เปิ้นเอาไปคืนเนอะ
คุณดีโตโดก็จะหัน ใค่หันกับข้าวของฝีมือปี้แอนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตจุดแก๊สหื้อก่อนนะครับ วันนี้จะบ่ยุ่งใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ เพราะว่าถ้ายุ่งไปแล้ว ยายบุญจะว่าว่าเก็มนะครับ ฉะนั้นแล้วนะครับ คือปี้แอนได้บรรเลงฝีมือนะครับผมในวันนี้นะครับ แล้วถ้าใครยังบ่มีกระทะเตื้อนะครับ สั่งซื้อกระทะเหล็กได้เลยนะครับผม มีขายในถุงช้อปปิ้งของไอ้โจ้นะครับ AJ Shopping Mart ของเฮานี่นะครับผม มาเลยจ้า มาเลยนะครับ คุณ
ดี ติดเตาหรือยัง
คุณดีโตโดก็บอกทักทาย my friend นะครับ ทักทาย friend ในช่องแชทของ AJ นะครับ Thank you so much คุณดีโตโดนะครับ
ค่ะ วันนี้ใช้น้ำมันหมูนะคะ ใช้เพียงน้อยนิด เพราะว่าเราจะผัดกับกากหมูนะคะ เดี๋ยวน้ำมันกากหมูก็จะออก นี่ วันนี้ไอ้อย่างตี้มันเค็มๆ นี่เฮาละทิ้งไว้เลยนะคะ เพราะว่ายายบุญมา ยายบุญบอกว่าเค็มนะคะ
แต่ของบ้านยายบุญบ่เค็มปี้แอน
บ่เค็ม บ่เผ็ด บ่เค็ม ยายบุญ ของยายบุญ
แค่กิ๋นบ่ได้ก็เททิ้งไปได้ครับ
เออ เออ บ่เททิ้งได้จะใดปี้โจ๊ก ยายบุญก็เอามาเขี่ยเล่นท่านดู ใส่กากหมูลงไปก่อนนะคะ น้ำมันร้อนแล้ว ใส่กากหมูไปผัดก่อนนะคะ ทิ้งกากหมูไว้สักพักหนึ่งก่อน หาน้ำพริกแกง ใส่น้ำพริกแกงไปสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้จะใส่ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกากหมูก่อน นี่ หื้อกากหมูหื้อมันกรอบอีกหน่อยนึง หื้อมันจะได้มี เปิ้นฮ้องอะไร น้ำมันกากหมูจะได้ออกมานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ใส่น้ำพริกแกงนะคะ ไป 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ โอ้โห ยังบ่ตัน ยังก็จะจามแล้วนะครับ โอ้โห ตลบอบอวนนะคะ ควัน ทุกคนปิดจมูกนะคะ แก๊สควัน โอ้ หยดน้ำหน่อยนึงนะคะ โอ้ โหงโฉงเฉงเลยค่ะ ใส่กระเจี๊ยบเขียวไปก่อนเลยนะคะ ปุ๊บ รวดเร็วปานสายฟ้าแลบนะคะ กลิ่นหอมเย้ายวนใจมากๆ เลย เลยนะคะ โอ้ย จะแก๊สแล้วนะคะ ดีโตโด ทักทายกันนะคะ เรียกดับเพลิงบอก พี่เดฟบอก เร่งแก๊สอีกหน่อยนะคะ ผัดหื้อกระเจี๊ยบเขียวเฮานี่พอจะสุกๆ แหมหน้อยนึงนะคะ ฮัดชิว โอ้ย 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 สวัสดีกระแสบน มา วันนี้เป็นเมนูประยุกต์นะคะ เรียบร้อยแล้วก็ใส่ถั่วพู นี่ ถั่วพูนี่ก็ไปลักเก็บมาจากสวนตี้กระแสบนนะคะ ได้สี่ห้าฝัก ระหว่างตี้เปิ้นไปทำงาน เติมน้ำอีกหน่อย เดี๋ยวมันจะแห้งไป เฮากิ๋นกับข้าวเจ้านะคะ ก็เลยอยากจะให้มีน้ำคลุกคลิกหน่อยนึง โอ้โห โอ้ แก๊สก็บ่เป๋นใจ๋นะคะ มันบ่ค่อยแฮง โอ้ย แสบตา แสบคอ แสบควันไปเลยนะคะ จามแล้ว ข้างนอกก็จามนะคะ ข้างในก็จาม เก็บของก่อนนะครับ ชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน เผ็ดนะคะเนี่ย ตัดหวานนิดนึงนะคะ พริกแกงค่อนข้างเค็มเล็กน้อยนะคะ โอ้ย เรียบร้อย ปิดแก๊สเลย โอ้ย โอ้ย แสบจมูกแสบปากมากเลยค่ะพี่โต๊ะ พริกแกงนี่เผ็ด แล้วก็ค่อนข้างเค็มนะคะ ก็เลยตัดน้ำตาลนิดหน่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วตักใส่จาน โอ้ จะหื้อมีน้ำขลุกขลิกบ่ขลุกขลิกสักกำนะคะ วันนี้เป๋นคั่วกลิ้งไปเลยนะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็โรยใบมะกรูดนะคะ นี่ โรยใบมะกรูดลงไป ใส่หมดเลย นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ผัดกระเจี๊ยบเขียวกับถั่วพูใส่กากหมูนะคะ ผัดพริกแกง ผัดใส่เครื่องแกงนะคะ โอ้ย เอ้ย
นะครับ นะครับ สวัสดีแขกเตือนนะครับ มาแล้วนะครับผม ไม่จามไม่อร่อยนะครับ พี่ติ๊บบอกนะครับ จามแบบนี้อร่อยแน่นะครับ พี่ติ๊บบอกว่าแซ่บๆ นะครับ เดี๋ยวขอย้อนแป๊บนึงนะครับ จามแล้ว จามแล้วนะครับ นะฮะ เรียกดับเพลิงนะครับผม กดไปแล้วครับ ดับเพลิงบอกว่า หาพิกัดบ้านเจอบ้านอยู่ลึกเกินไปนะครับผม
เข้าบ่ได้ ซอย
ครับ น้อย นะ ต้องขอขอบคุณนะครับ ที่เข้ามาดูกัน ลืมบอกไปพี่แอน
ว่า
เนี่ย กับข้าวเนี่ย กับข้าวที่ทำนี่มันมีประโยชน์ นะครับผม เนื่องจากว่านะครับผม ถั่วพูเนี่ยนะฮะ <coughs> โอ้ย ควันมันยังนักอยู่นะครับผม เป็นผักที่มีโปรเท้าสูงนะครับ นะครับ
โปรตีน
โปรตีนนะครับ สูง แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้กับหัวใจด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกและฟันนะครับ ส่วนกระเจี๊ยบเขียวนะครับ หรือว่าบะเขือมื่นในภาษาของบ้านไอ้โจ๊กเนี่ยนะครับ มีหน้าที่ช่วยลดน้ำตาล แล้วก็เหมาะกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานและควบคุมน้ำหนัก แล้วความลื่นของกระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะครับ ทำหื้อคนตี้มีปัญหาเรื่องโรคท้องผูก ชอบท้องผูกนะครับ บ่อยๆ รับประทานกระเจี๊ยบเนี่ยจะช่วยทำให้มันพรั่งพรูนะฮะ
โอ้ ช่วยระบาย
ใช่แล้วนะครับผม แล้วที่สำคัญนะครับผม ทำหื้อกระเพาะอาหารทำงานไม่หนัก
โอ้
นะฮะ แล้วบอกเลยนะครับว่ากระเจี๊ยบเขียวเนี่ยนะครับผม เอาไปย่างไฟอ่อนๆ นะครับ แล้วก็เอาพริกหม่าล่าผสมกับตั๋วน้ำมันงานะฮะ แล้วก็คนๆๆ เอาแปรงปาด ปาด ปาด ซ้ายขวาซ้ายขวา แล้วก็ย่างเอาจนสุกนะครับ อร่อยมาก นะครับ คนบ่มักผักเนี่ย ไอ้โจ๊กกิ๋นแล้วก็ติดใจ๋ นี่นะครับผม อ่ะ วันนี้เมนูจี้ครับพี่แอน
ชื่อว่าผัดถั่วพู ใส่กระเจี๊ยบเขียว ใส่กากหมู
นะครับผม กระเจี๊ยบเขียวต่างกับกระเจี๊ยบแดงอย่างไร
กระเจี๊ยบเขียวยังบ่สุก กระเจี๊ยบแดงสุกแล้ว
กระเจี๊ยบเขียวเปิ้นรับประทานฝัก
อ๋อ
ส่วนกระเจี๊ยบแดงรับประทานส่วนเปลือก เอาเปลือกไปตากแห้ง เอาส่วนเปลือกไปทำเป็นน้ำกระเจี๊ยบ
อ๋อ แบบนี้เอง อ๋อ
ดูพ่อง หัดดูช่องยงแฮปปี้แชร์พ่อง แล้วตอนนี้ช่องยงแฮปปี้แชร์อาจหาญมากพี่แอน ไปเปิดช็อปอยู่ในช้อปปี้เรียบร้อยแล้ว ชื่อช็อปว่า ยงแฮปปี้ช็อป ไปอุดหนุนสินค้าของน้องยงเนี่ยนะฮะ
แม่น
ใครสายรักสัตว์นะฮะ บ่ว่าจะเป็นหมาเป็นแมวนะครับผม ไปเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ของเล่นหมาแมวได้
อาหารก็มีนะคะ จ้ะ อาหารแต่ละรสชาติแต่ละช่วงวัยของน้องๆ
ครับผม นะคะ ก็โฆษณาร้านยงแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กะปิกระแสบนนะครับ ส่งมาตวยนะครับ อุ้ย นะครับ แม่น้องส่งหัวใจมารัวๆ นะครับ ขอบคุณนะฮะ และที่สำคัญนะครับผม เมื่อทำอาหารแล้ว วัสดุอุปกรณ์บ่ครบนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ มาที่ AJ Shop ของเรานะครับผม เรามีเตาแก๊สนะฮะ แล้วเราก็มีกระทะเหล็กนะฮะ
ที่เราทำควันโขมงโฉงเฉงตะกี้นะคะ
แล้วก็มีนะฮะ การสื่อสารที่แบบมีเสียงเพราะนะฮะ แบบนี้นะฮะ ไมค์ K9 ครับ ถ้าปิดเสียงจะเป็นอย่างไรนะครับผม พี่แอนปิดเสียงนี้ปุ๊บนะครับ เอามันดับไปก่อนนะครับ ได้ยินก่อครับ ได้ยินก่อครับ จะได้ยินช่องเฉพาะช่องแมวโฮงนะครับผม แต่ว่าถ้าช่องนี้จะไม่ได้ยินนะฮะ พอเราเปิดไมค์ใหม่นะฮะ สวัสดีจ้านะ โอ้ สวัสดีจ้า พี่เบิร์ดมาแล้วจ้า
โอ้โห เสียง
แบบนี้ เพราะมากเลย ถูกต้องเลยนะฮะ ซื้อไปเลยนะครับ ซื้อไปเลยนะครับผม ของบ่แปงนะครับ ของบ่แปง เอาบอกว่าช่องแชทบ่ขึ้นนะครับ นี่นะครับ เพราะว่าเราบ่ได้เปลี่ยนช่องนะฮะ อย่าลืมนะครับผม โฆษณาช่องให้เรียบร้อยแล้วนะครับ กะปิกระแสบนเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ได้นะครับผม
กะปิกระแสบนเข้าช้อปปี้ได้เลย
ครับ ส่วนคนที่บ่กิ๋นเค็มนะครับ รับกะปิจากกระแสบนนะครับ สั่งซื้อที่น้องยงแฮปปี้แชร์เลยนะครับ ยายบุญครับ กะปินี่อร่อยมากเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ไม่เค็มเกินไป
ไม่เค็มเกินไป แล้วข้อดีของกะปิกระแสบนนะครับ 1 ช้อนชา ผสมกับผงชูรส 1 ช้อนชา ผสมกับกากน้ำตาล 1 ช้อนชานะครับผม แล้วก็ผสมน้ำ 1 ถังนะครับ คน คน คนเข้าไป รดต้นไม้นะฮะ โดยเฉพาะไม้ผลเนี่ย งอกงามดี
ยิ่งได้กะปิกระแสบนสักงาม
ใช่นะฮะ โอ้ ประโยชน์ของกะปินี่มีเยอะ เพราะว่ากะปินี่เป็นส่วนประกอบของเคย แล้วเคยเนี่ยมีไคโตซาน เหมาะสำหรับการเจริญเติบโตของพืชนะครับผม ก็ฝากไว้ตวยนะครับผม อ่ะ นอกเรื่องนอกราวไปพอสมควรเรียบร้อยแล้ว
หายกะ
นะครับ เอาหายไปไหนแล้วครับ เอาช็อปเอาหายนะครับผม ตอนนี้นะครับ เอาหายไปแล้วนะครับ เอา โอเค เอา ก่อเรื่องแล้ว ก่อเรื่องแล้ว เอา ก่อเรื่องแล้ว ขออภัยนะครับ ช่องแมวนี่เป็นปัญหานะครับผม นะครับ อ่ะ ส่ง
ค่ะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ทุกท่านที่มารับชมและเป็นกำลังใจให้กันตลอดเลยนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาดูละครตลก ช่องนี้มีสาระอย่างเลย นอกจากละครตลก อ่ะ พี่โจ้ดูซิว่ามีใครบ้าง
ตอนนี้นะครับ ขอขอบคุณน้องแมวยิ้มนะครับ น้องแมวยิ้มมาทีหลังนะฮะ มาทีหลังแต่ได้กิ๋นก่อนนะครับ พี่ทิพย์กับน้องมาร์คคุงนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ยายบุญในบ้านแป้นหมุนนะครับคุณดีโตโดนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
คุณยงพี่แชร์นะครับ แม่น้องนะครับ นี่นะฮะ โอ้ย แมวยิ้มขึ้นมาจากเมินแล้ว มีน้องปิงปองครับ นะฮะ โอ้ย นะครับ เมาส์ก็บ่ค่อยดีนะครับผม
ค่ะ และอีกอย่างเวลาแอนทำกับข้าวแอนจะไม่ได้พอได้เลยนะคะใจจดใจจ่อ
ครับ โอเคครับ ต้องขอขอบคุณนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในรันเวย์หน้านะครับ สำหรับรันเวย์นี้ต้องขอบ๊ายบายนะครับผม แล้วก็ถ้าใครได้มาจังหวัดเจียงใหม่นะครับ มาจ้วยกั๋นเอาสตางค์กั๋นมาคนนิดคนน้อยนะครับ มาแอ่วประเพณียี่เป็งของบ้านเฮานะครับ วันนี้นะครับ ตางบ้านเรือนในจังหวัดเจียงใหม่นะครับ เปิ้นจะจุดผางประทีปกั๋น จะจุดเทียนกั๋นนะครับ เพื่อเป๋นก๋านส่องใจ๋ส่องธรรม ส่องถึงความสว่างนะครับผม ถ้าวันนี้นะครับ เห็นสองข้างตางบ้านเฮาไฟมืดทึบนะครับ แต่ในบ้านก็ต๋ามเตียน บ่ใจ้ว่าบ้านเฮาตุ๊กข์ยากไฟดับ บ่ใจ้นะครับ มันเป๋นประเพณีตางเหนือนะครับ
แต่บ้านเฮาอะ ตุ๊กข์แต่นะ
นะ ครับผม บอกว่าบ้านน้องดีโตโด้ น้องดีโตโด้อะ บ้านน้องปิงปองนี่ซื้อเตียนซื้อผาปาตี้ไปหรือยังครับ ไอ้โจ๊กครับ พี่แอน
แล้วอันทางเชียงใหม่ก็จะแป๋งเนี่ยก็ประตูป่า
ประตูป่า
ตามประตูป่าไว้ตี้ปากประตูบ้านนะคะ จ้ะ ประตูฮั้วนะคะ ประดับประดาโคม แล้วก็ทำเป๋นซุ้มเนาะ
จ้ะ แต่กี้มีคนรักแมวเลยครับพี่แอน แต่อันเขากล้าหันนะครับ ครับผม ครับผม ไป ไป
ไป ไป ไป โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ บ๊ายบาย
ครับ จะไม่ลืมซื้อนะครับผม กระทะที่นี่ตัวนะครับ กระทะที่นี่ผัดของกิ๋นลำนะครับ เพื่อนๆ นะครับ
ผัดควันขึ้นขโมงโฉงเฉงเลยนะคะ
ขอบคุณแม่น้องครับ เอาไม่กิ๋นได้นี่ เอา